เมนต์นี้ชัดเจนแล้วเลิกหรือไม่เลิก ด่วน เซนเมจกา โผล่คอมเมนต์ไอจีต้นอาร์ต เม้นต์แบบนี้ชัดเลยเลิกหรือไม่เลิก สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ ความสัมพันธ์ของต้นอาร์ต หลายสกุลและผู้ประกาศข่าวสาวเซนเมจกาค่ะ โดนจับตามองหนักมาก หลังทั้งคู่ไม่มีภาพคู่ด้วยกัน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์หวานๆก็ไม่มีให้ได้เห็นกันมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ แม้กระทั่งไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของพระเอกเพื่อนซี้ร่วมก๊วนอย่างเจมส์จิรายุ ก็ต่างคนต่างไป แถมยังไม่มีภาพคู่กันออกมาอีกด้วย แถมเพื่อนสนิทของเซนอย่างนางเอกสาวบัวนลินทิพย์ยังได้โพสต์ภาพของเซนพร้อมข้อความว่าสวยเก่งน่ารักใจดีและโสดจีบได้ค่ะ ล่าสุดก็ทำแฟนๆร้องเอ๊ะอีกครั้งนะคะ หลังเซนได้เข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ของต้นค่ะว่า ขอบคุณพี่ต้นที่ทำให้เซนได้มีเพื่อนสนิทเพิ่มอีกหลายคนเลยนะคะ including you นั้นมีความหมายว่ารวมถึงคุณด้วย งานนี้จึงทำให้หลายคนจับตาว่าคอมเมนต์นี้ของสาวเซนเมจกาค่ะน่าจะชัดเจนแล้วว่าทั้งคู่น่าจะลดความสัมพันธ์จากคนรักลงมาเหลือเพียงแค่เพื่อนจริงๆ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ